สวัสดีครับ ทุกคน สวัสดีครับ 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 พี่กุ้ง สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ พี่ปูสวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับ พี่แอมขอบคุณครับ พี่หมูกรอบ พี่นิดา พี่เจนนี่ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ โอ้ยปวดเท้า สวัสดีครับพี่อลิสสวัสดีพี่ปูครับ อันยองครับทุกคน พี่ต้นอ้อยสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ พี่ตาลขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่คิม ถึงโรงแรมแล้ว เข้าโรงแรมแล้ว เป็นการเข้าโรงแรมแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้ว สวัสดีครับ พี่บัวตองสวัสดีครับ ทุกคนผมอิ่มมากมากมาก มากมากเลยอ่ะ อิ่มแบบจะตายแล้วอ่ะ <laughs> ท้องจะแตก วันนี้กินเยอะมาก สวัสดีครับพี่บัวตอง สวัสดีครับ วันนี้กินเยอะมากเลย พี่ตาลสวัสดีครับทุกคนวันนี้กินเยอะมาก ดูดิแต่คือมันอร่อยมากเลยนะ ฝากซื้อเฮทีหน่อยเฮทีก็อร่อย คือร้านแรกที่ผม มาถึงใช่ปะคือมาถึงเสร็จปุ๊บร้านแรกที่ผมกินคือร้าน คีซัน โรสกูด เป็นร้านขายข้าวหมูแดง แบบข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบแล้วก็ห่าน คืออุ้ยอะไรนี่ สวัสดีครับน้องแพนสวัสดีทุกคนดูดิน่ากินมากคือในรูปมันน่าคือของจริงมันน่ากินกว่าในรูปมาก เอาทีทีค่ะทำให้กันได้ไหมดูดิคือหมูกรอบกับหมูแดงหมูกรอบคือแบบอร่อยมากแล้วก็หมูแดงคืออร่อยมากๆอยากกินอีกเลยครับแบบอร่อยมากดีครับสวัสดีครับพี่กิฟต์ ทำลายมาก โอ้ย คือหมูแดงมันแบบ มันนุ่มละลายไปเลยทุกคนมันนุ่มมากแล้วมันละลายมาก ส่วนหมูกรอบก็คือดีมาก ทำลายมากอร่อยมากเลยทุกคน แล้วคือเขาให้เยอะมากเลยนะจานหนึ่งมันประมาณ ถ้าหมูแดงหมูกรอบอ่ะ อันนี้ผมสั่ง combo size ใช่ปะหมูแดงหมูกรอบมันประมาณ270กว่าบาทแต่คือให้เยอะมากๆคือให้ค่าแบบกินไม่หมดอ่ะกินกันข้าวเหลือกินกันทุกคนอ่ะ แต่ของแม่เป็นห่านกับหมูกรอบ ห่านกับหมูกรอบห่านจะแพงกว่านิดนึงห่านจะประมาณ300จาน บาทนะ เออ ค่าครองชีพที่นี่แพงมากแต่คืออร่อยมาก ฟิน พี่ฟ้าขอบคุณกุหลาบครับ รับชมไลฟ์จากสระแก้วนะครับสวัสดีครับพี่ต้อมเหรอพี่ต้อมนิรุต ตอนไปกินเฮทีอ่ะมี ตอนเดินเข้าไปสั่งอ่ะ ตอนเดินเข้าไปสั่งเฮทีคือ มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนเขาทักผมว่า ติดตามน้องอยู่ใน TikTok ใช่ไหม พี่คนนั้นอยู่ไหมอ่ะ สวัสดีนะขอบคุณที่จำกันได้นะครับขอบคุณมากเลย พี่แอมขอบคุณกุหลาบครับ ทุกคนเข้ามาฝากกดเข้าใจฝากส่งใจส้มด้วยนะไม่มีใครคุยด้วยเลย มีแต่คนรับ พี่โบวี่สวัสดีครับพี่โคก พี่นุ่นขอบคุณครับพี่เป้สวัสดีครับพี่นุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นัท เวลาช้าหรือเร็วกว่าไทยครับ คุยด้วยก็ไม่ตอบ ไม่เห็นนะ เฮที original กับ ที่เกาหลีอันไหนอร่อยกว่า อาที่นี่คือ original เหรอ คือผมกินคนละอันกันอะแต่คือ ผมกินคนละเมนูกัน ที่เกาหลีผมกินอะไรวะผมกินชาที่มันเป็น ชามะลิอะ อะไรคาโมไมล์สักอย่างพี่ตู่สวัสดีครับแต่มาที่นี่ผมกิน ชา องุ่น ซึ่ง ผมรู้สึกว่ามันหอมกว่า คือชาปกติกินชาผลไม้ใช่ปะที่ไทยอ่ะ มันจะได้เกลิ่นผลไม้อ่ะ เวลากินชาผลไม้แบบผลไม้มันจะนำอ่ะมันจะหวานนำมันเลยแต่คือที่นี่มันหอมชามากไอทีอ่ะ สวัสดีครับพี่เอ็มแอนเอ็มน้องบูมสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่สาว พี่เฟิร์นสวัสดีครับ ก็คือหอมชามาก เลิศ จริงๆ ขอบคุณพี่คนที่เข้ามาทักด้วยนะครับคือคนเยอะมากผมก็ เลิกลักไม่รู้จะเอาตัวไปอยู่ตรงไหนก็เลยได้แค่ ผมพูดว่าอะไรวะผมพูดว่าสวัสดีครับหรือขอบคุณครับนะ สักอย่าง พี่ตือสวัสดีครับ พี่ฟ้าขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ฟ้าฟ้าพี่ลูกตาขอบคุณครับ เหนื่อยมาก พี่แฮมสวัสดีครับ ไม่มีใครคุยเลย พรุ่งนี้มีโปรแกรมเที่ยวไหนบ้างครับ พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ ไปดิสนีย์แลนด์ครับ ทั้งวันเลยพรุ่งนี้อยู่ดิสนีย์แลนด์คือจะไปดิสนีย์แลนด์ออกจากโรงแรมตั้งแต่ประมาณ 7:30มั้งประมาณ7 โมงนิดๆใช่ไหมคือมันต้องนั่งรถไฟฟ้าไป ประมาณชั่วโมงกว่า คือ park ก็เปิด10 โมง แต่คือผมซื้อบัตร early ก็คือจะเข้าได้ก่อน1 ชั่วโมงก็คือจะได้เข้า9 โมง เพื่อที่จะได้ไปเล่น มันเป็นอันที่เปิดใหม่อะที่ชื่อ Frozen อะ เป็นเมืองของ Frozen เปิดใหม่มีที่เดียวในโลกก็คือจะไปเล่นอันนี้แหละ ตั้งแต่9 โมงถึง10 โมง ระหว่างคนที่เขาไม่ได้ซื้อ Early Pass เข้ามา จะได้คนไม่เยอะ ก็เลยต้องตื่นเช้าพรุ่งนี้อยู่ ดิสนีย์แลนด์ตั้งแต่ นั่นแหละ9 โมงถึง2 ทุ่มครับ1 วันเต็มๆเลยดิสนีย์แลนด์ อยู่รอถึง2 ทุ่มเพราะว่าจะรอดูพลุ เหนื่อยมากทุกคนปวดเท้ามากนี่ขนาดใส่รองเท้าผ้าใบมาแล้วเนี่ย ดิสนีย์แลนด์ทั้งวันเลยครับพรุ่งนี้สนุกไหมสนุกครับโอ้คือ แม่ผมขอโทษนะคือผมนะกลับไปผมน่าจะหนักกว่า75แล้วเนี่ยทุกวันเนี่ย เจ็บเท้าหรอครับมันเมื่อยเฉยครับคือ วันนี้มันตั้งแต่เช้าแล้วอะทั้งวันเลย ไปเที่ยวกี่วันครับมา4 วันครับ4 วัน 3 คืนมาวันนี้แล้วก็กลับวันที่13สวัสดีแม่นวลครับพี่ตุ๊กสวัสดีครับ แม่สบายดีครับน้องบูม วันนี้เป็นไงบ้างอร่อยไหม เที่ยวสนุกไหม รองเท้าผ้าใบที่ฮ่องกงถูกนะผมซื้อ ให้พี่ปีไปแล้วคู่หนึ่ง คือนางอะรองเท้าผ้าใบนางแบบขาดหลุดลุ่ยมากแล้วก็แบบ ใส่มาใช่ป่ะคือรุ่นเดียวกับผมนี่แหละ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาใส่แล้วเขาแบบ เหมือนมันถึงเวลาแล้วอะคือมันขาดแล้วมันก็แบบ แล้วนางก็เจออันที่ถูกใจพอดีก็เลยซื้อให้คู่หนึ่ง ดิสนีย์ที่ไหนครับดิสนีย์ที่ฮ่องกงครับดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกง อ๋อพี่กีจะซื้อให้พี่พีเหรอ พี่พี ประตูข้างหลังเป็นห้องเชื่อมนะทุกคนผมนอนคนเดียวแม่กับไอพีนอนอีกห้องหนึ่ง ดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงครับ น้องแบงก์ก็เพิ่งกลับจากฮ่องกงไปดิสนีย์เหมือนกัน แม่มาเที่ยวด้วยครับพี่ยอหญิงขอบคุณครับขอบคุณใจส้มนะครับ ทรงนี้เหรอ พี่บอกช่างว่า two block นะครับตัด two block ตลอดเลย ตัด two block ตลอดทรงเดียวตลอดไปเพราะว่าไม่กล้าตัดทรงอื่นกลัวเด๋อ โอ้ย ยังคือ โอ้ยเมื่อย ฝากบอกแม่อีเพิ่งคิดถึง ทุกคนคือ นี่ผมนั่งอยู่แบบที่ว่าปลดตะขอกางเกงอ่ะเพราะว่า คือ แน่นมาก คือยังมันยังเหลืออีกลูกหนึ่งใช่ปะอันเนี้ย อ้าว คือแอร์มันเย็นเกินจนน้ำมันแข็งไปละ น้ำมันแห้งไปละยังเหลืออีกลูกหนึ่งอันนี้เป็นทัฟเฟิล ซึ่ง กินกันไม่ไหว กินกันไม่ไหวแล้ว อิ่มมาก แต่คือมันอร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากจริงทุกคนอร่อยแบบ โคตรอร่อยอ่ะ สวัสดีครับ คือผมมาทำอะไรแบบเนี้ยขอโทษครับ คือเป็นคนชวนมาแล้วคือให้กูดูอะไรอะ เออได้เหรอคือ งง น้ำที่นี่แพงมากคือแพงกว่าแบบแพงกว่าสิ่งใดทุกสิ่ง แบบทุกๆสิ่งอะ น้ำหนึ่งขวดใช่ปะอันนี้ เท่าไหร่นะผมซื้อมา6 เหรียญ6 หรือ 7 เหรียญฮ่องกงเลยล่ะ มันตอนนี้ค่าเงินประมาณ 4.2 ก็คือ700 มิลลิลิตรประมาณ770 มิลลิลิตรประมาณ 24-25 บาท แพงมาก พี่นิชาสวัสดีครับ ไหน อึ๊บ ที่ไทยกี่โมงแล้วอะผมไม่รู้ว่าตอนนี้ คือนาฬิกาผมมันไม่เปลี่ยนอะมัน 20:38ใช่ปะที่ไทยคือสองทุ่มใช่ไหมคือ iPhone ผมมันไม่เปลี่ยนอะเวลามันไม่ไปตาม time zone ที่อื่นเลยมันอยู่แต่ เวลาไทยอย่างเดียวเลย เออ เนี่ย iPhone ผมมันน่าจะจริงแหละทุกคนดูดิเนี่ยเวลานาฬิกาผมก็ยัง 20:38ไปดีกว่าไปแล้วไม่มีคนคุยเลยไปแล้วอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวลงไปตัดคลิปละ ไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคน แล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้า ไปแล้วบ๊ายบายครับ